อยู่นู่น อยู่นู่น สวัสดีครับทุกคนครับ เช้านี้เจอเหตุการณ์อีกแล้วนะครับ เรื่องจริงๆ เลยนะครับ เรื่องสดๆ เลย ตอนนี้ไอ้ดอกส้มหายนะทุกคนนะ คือเช้านี้ก็ตื่นมาแล้วก็ปกติพี่บิวก็จะเอาดอกส้มอะออกมา แล้วก็เอามา น้องเอามาอาบน้ำ อาบน้ำอะไรเสร็จแล้ว แล้วก็ให้น้องตัวแห้งก่อน แล้วก็จะให้น้องเข้าไปบ้านเนาะ พี่บิวก็ไปกินกาแฟในบ้าน แล้วก็แป๊บเดียวออกมา ก็เอะใจว่าทำไมเสียงของดอกส้มไม่ร้องแล้ว ไม่รู้ว่าจะบอกน้องหนูยังไงเนี่ย ตอนน้องหนูก็กำลังตื่นนะครับ เดี๋ยวว่าจะบอกน้องหนูอยู่นี่ หายไปไหนของมันก็ไม่รู้นะครับ หารอบบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ สามสี่รอบแล้วนะครับ น้อง ดอกส้มหายไปไหนบ่ฮู้อะ ก็ตะกี้อ้ายอาบน้ำให้มันแล้วอ้ายเข้าไปกินกาแฟกำเดียวมันได้อะ หายแซบอะ จะได้ดีนี่ ก็อ้ายอาบน้ำให้มันเสร็จแล้วก็ ให้มันอยู่เนี่ยเมื่อกี้ กำเดียวมันได้เข้าไปกินกาแฟ มันถึง 5 นาทีออกมาหายแซบอะ อ้ายชอบ อ้าย
ทำไมไม่เอาไว้ใส่ลังไว้อ่ะ
ก็อ้ายกะว่าจะอาบน้ำกำเดียวกะ กำเดียวมันได้เอา อ้ายเดินซอกไปแล้ว รอบบ้านละ สี่ห้ารอบละ ช่วยกันซอกไหมน้อง ไม่ซอกให้หมดหรอ เอา ไหนอ้ายไปซอกทางเพมาหรอ
ทำไมพี่ทำอย่างนี้เนี่ย
เราเดินหาหลายรอบแล้วนะครับผม ไม่รู้น้องหายไปไหนนะครับ ดอกส้มนะ อ๋อ หาหลายรอบแล้วนะครับ เนี่ยพยายามหาอยู่นะครับ พี่บิวเมื่อกี้เดินหา อ้ายเดินหาแล้วสามรอบแล้ว จะไปไหนได้อ่ะ
ไกลขนาดนี้เลยเหรอ
ก็นั่นน่ะกะ ไปไหนได้นะ นี่เราหา ไม่น่าจะมาไกลขนาดนี้นะครับ เป็ดได้แค่ 20 กว่าวันเองนะครับผม นี่เราพยายาม
เปิดประตูไว้มันเดินออกมาหรือเปล่า
นี่มันก็เตี้ยมันก็สิพางไกลขนาดนี้แล้วเนาะ จะได้ดีวะ ไม่มีนะครับ เราจะไปหาที่ไหนได้นี่ เนี่ยแถวนี้ก็ไม่มีนะครับนี่ น้องไม่น่าจะมาไกลขนาดนี้นะครับ เนี่ยพ่อก็มาช่วยหาเนี่ยนะครับ เรียกพ่อมาช่วยหา ป้อ แมวมากินก่อ มาเจ้ามีแมวอ่ะป้อ ตอนเจ๊า ตอนเจ๊าบ่ค่อยมีแมวเนาะ
เออ
ถ้าเป็นเมื่อคืนก็บ่ว่าไปอย่าง
มีกลางคืนนั่นน่ะ โอ้ แล้วยังไง เดี๋ยวนี้ไปเอาที่ไหนนี่ เข้าที่ไหนนี่ เล่นน้ำก้า
บ่มีน้ำนี่ก็บ่จะมีแล้วนี่
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวมันก็จะอยู่แต่มุมหลังบ้านนี่แหละ ปกติเราก็จะเลี้ยงน้องอยู่ในรังนี่นะทุกคนนะ นี่เป็นที่นอนของน้องนะครับ เนี่ย เช้านี้เราก็ตื่นเช้ามา พี่บิวก็จะเอาออกมาให้น้องอาบน้ำก่อนเนาะแล้วก็มากินข้าวเนี่ย กินข้าวตรงนี้ แป๊บเดียวเองให้อาบน้ำให้ตัวแห้งแล้วว่าจะเอาให้เข้าไปในบ้านเนาะ ออกมาแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาทีครับน้องหายเลย น้องหายไปเลยนะครับผม
ดอกส้ม ดอกส้ม อยู่ไหนลูก
ไม่มีนะครับทุกคน มีเราก็จะเห็นแล้วนะครับ ตอนนี้กลัวอย่างเดียวนะครับที่คิดไว้ก็คือน่าจะเป็นแมวแหละ ที่น้องหายไปเนี่ย แมวอย่างเดียวนะครับเพราะหมาเราก็ปิดประตูบ้านไปแล้ว งูก็ไม่ใช่ที่ตัดออกไปเลยงูนี่ก็ยากเพราะบ้านเรามีงูก็จริงแต่มันเป็นงูตัวเล็กนะครับมันไม่ใช่เป็นงูตัวใหญ่เนาะ น่าจะเป็นแมวเพราะว่าเราเคยเห็นแมวเยอะอยู่บ้านเนี่ย เอาไม่พอในปุ้นกันปะลองพอแล้วกันไป ย่าจะไปพอกันแล้วกันเนอะ น้องจะไปก็
ไปค่ะ
เนี่ยทุกคนนะ ทำไงดีล่ะครับหายไปแล้วดอกส้มอ่ะ น้องจะมาไกลขนาดนี้ได้เหรอครับมันไกลมากนะครับผมเนี่ยเรา ตอนนี้ขอมาดูที่เราอีกรอบนึงแล้วกันเนาะก็ไม่รู้ว่าน้องจะมาได้ขนาดนี้หรือเปล่านะครับ เอา น้อง ดอกส้มอยู่เพ่ คุณน่ะ เห็นแล้ว มันอยู่บน อยู่บน ยังไง อยู่นู่นอยู่นู่น มันอยู่นู่น โอ้ย บ่ได้ ดอกส้มอยู่นู่น มาไกลมากครับทุกคน
น้องน้องน้องมาแล้วน้อง
นู่น มันมาจากบ้านเราด้วย โอ้ยโหเราหาแบบทั่วบ้านแล้วทุกคนนะ โอ้มันมาอยู่ที่ได้ไงครับจากบ้านเลยนะทุกคน คุณแน่ นี่ไง อันเนี้ย
จังแม่นวะนะ
โอ้ มันมาได้ยังไงนี่ดอกส้ม
Surprise, motherfucker.
ไกลมากนะทุกคน โอ้
มันมาอยู่ไหนนี่
โหลุกมาจากบ้านเขานู่นเลยนะทุกคนนะนั่นน่ะ ไม่คิดว่ามันจะเดินมาได้นะครับนี่ เนี่ยบ้านเราอยู่นู่นนะครับเดินมานี่ก็ประมาณโอ้
หนูแล้ว
เดินมา
หนูให้แม่มันให้เลยแล้ว
ไกลมาก
แม่ให้เลยแล้วเราให้เลยแล้ว
นึกว่าหายไปแล้วนะครับทุกคน เรานึกว่าดอกส้มหายไปแล้วเราพยายามหานะครับ โอ้ โอ้ ไม่คิดว่ามันจะเดินมาไกลขนาดนี้ได้นะครับโอ้ หาทั่วบ้านแล้วช่วยกันหา3คนเรานะครับ มันเดินมา <laughs> ทำได้ เดินมาได้ยังไงครับโอ้ เพราะว่ามันยากมากนะครับเพราะเป็ด เพิ่งได้แค่20 กว่าวันเอง ไม่คิดว่าจะเดินมาได้นะครับนี่ แล้วน้องล้อมห้วยท่านมดเขาปิดประตูมองไงมันเข้ามาได้แล้ว น้องปิดท่านมดนะ ว้าว ฮะ
ดอกส้ม
ลูกส้ม
มันเป็นดอกส้ม
ยังออกเจอแม่ไม่เล่นหน้ามันอยู่น่ะ โอ้ สุดยอดจริงๆครับมันออก
ใจคอไม่ดีหมดเลยอ่ะ
มาได้ยังไงครับทุกคน โหน้องบักขึ้นว่ามันจะมาได้แล้วแต่น้องมานี่รอบแล้วเมื่อกี้ เดินมาพอรอบแล้วบัดปะ เมื่อกี้น้องเดินมารอบแล้วนะนี่รอบที่2นะนึกว่ามันมีแล้ว
มอมแมมหมดเลยอ่ะ
ใช่ โอ้ มาได้ยังไงครับนี่ทุกคน
มันเคยมาเพราะว่าเนาะ
ขอบคุณพระเจ้า
เคยมาถึงวันเนาะโอ้โห
โอ้โห
ใหญ่คนเดียวเนาะ
เจ้าเนาะ
ยอดจริงดอกส้ม
มันโดนโรยไหนนะ
ดูเถอะ มาได้ยังไงนี่
เด้อเด้อเด้อ
Surprise, motherfucker.
นี่ปล่อยนี่ซ้ำให้กับอันนี้ก็ดุด้วยนะครับนี่ถ้าเราปล่อยให้ไก่กระต่ายช่วงนี้มันกำลังแบบว่าหวงอยู่นะครับ ตัวเมียก็ หวงอยู่
นะ
น่าจะน้องน่าจะตั้งท้องเนี่ยไอ้องุ่นนะครับนี่ องุ่นน่าจะตั้งท้องแล้วช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนมากนะครับดุด้วย ดุ <laughs> โอ้โห
บอกว่าแมว
มาได้ยังไงครับ เนาะ แล้วมันโอกาสที่มันจะมาได้นี่มันยากขนาดไหนมันมาได้ยังไง
นี่ ดูแบบว่ามอมมากอ่ะ
ก็น้องก็มาพอแล้วหลอดมันยื้อพอแล้วแต่นี่น้องปิดหมดนะเอานี่ทับหมดแล้วมันเข้าไปทางไหนเอา
มันเดินมายังไงไวจริงเลยอย่างเงี้ย
เดินมาไว้ขนาด5 นาทีถึง
โอ
โอ
เพราะ
้
้
ว่ามันหู้มันจะมาลักหนีมาเนาะ
แล้วหนีมานะ <laughs> รู้แล้ว
<laughs> มันบอกว่าพ่อไม่สนใจหนูอ่ะหนูร้องแล้วอ่ะอย่างเงี้ย
ดอกส้ม
ดูเพิ่งจะตื่นนอนด้วย
ใช่ แต่เช้าเลยนะครับ วุ่นแต่เช้าเลยครับเราหาทั่วบ้านแล้วนะครับผม ไม่คิดว่า เราก็คิดว่าคงจะน่าไม่โดนแมวกินก็โดนหมาฆ่าไปแล้วนะครับ
ดอกสโน
โอ้โห ยอมเลยนะครับ
หนู
เอามันอยู่ด้วยกับนี่ไหม
ไม่เอาแล้วไปไว้บ้าน
แต่ต้องขังไว้แหละ
เด้อ
ปล่อยแป๊บเดียวเองมันโหหายชับ
เอ อทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ หนูทำไมเป็นอย่างนี้ลูก
บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม